ทำไมถึงมาจอดรถบนถนนเปลี่ยวอย่างนี้ล่ะ
พ่อบอกให้มาเจอกันที่นี่
ถ้าเราจอดไปเรื่อยๆ กว่าจะไปถึงก็เย็นพอดี กว่าคนพวกนั้นจะยอมรับการแต่งงานต้องโน้มน้าวอยู่นาน แต่พ่อแกก็ยังสายตลอด ฉันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ เหนื่อยใจจริงๆเลย
ฮัลโหล
เอา คุณพินทู ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม
อ๋อ ครับ ลุงวิทยาโทรมาเนี่ย
ค่ะพ่อ
ลูกจ๋าถ้าพ่อซื้อเออผลไม้เน่าๆพวกนี้ไปชาวบ้านหัวเราะเยาะเราแน่เดี๋ยวพ่อจะไปตลาดเก่าแล้วกันนะแล้วก็ซื้อผลไม้สดๆจากที่นั่นนี่ลูกเออพ่อคุยกับคุณพินทูแล้วนะตรงถนนบายพาสนั่นน่ะ มัน มันมันมีวัดอยู่นะพ่อจะนั่งรถลากไปแล้วก็ไปเจอกับลูกที่นั่นก็แล้วกัน
โอเคค่ะพ่อ
อ๋อนี่เอาโทรศัพท์ให้คุณพินทูทีนะลูกจ๋า
เอาไป
ฮัลโหล อ๋อครับ ครับ <coughs> มานั่งข้างหน้าสิ
ไม่ล่ะนั่งข้างหลังดีแล้ว
ทำอย่างกับฉันเป็นคนขับรถงั้นแหละ <coughs> ต่างหูของเธอ
นี่เลี้ยวรถกลับไปที่ถนนที่ ทำไมพูดไม่เข้าใจเนี่ยฮะ ฉันหาต่างหูบนเบาะไม่เจอ สงสัยจะหล่นไปบนถนนตอนลงจากรถแน่เลย
เราสายแล้วอะแล้วถึงกลับไปก็คงหาไม่เจอหรอก
คุณแม่ต้องโกรธฉันมากแน่มันเป็นของคุณแม่นะ ท่านเก็บรักษามาตั้งหลายปี แต่ฉันแค่รักษาไว้แค่แป๊บเดียว ยังทำไม่สำเร็จเลยฉันนี่นี่ไม่ระวังเลยแถวนี้บีบแตรไม่ได้นะนี่มันเขตโรงพยาบาล
เธอนี่เยี่ยมจริงๆฉันไม่เคยเจอผู้หญิงอย่างเธอมาก่อนเลย เธอนี่ไม่เหมือนใครจริงๆอ่ะสุดยอด
หมายความว่าไง
ก็เธอเพิ่งทำต่างหูของแม่หายไปแต่ยังมาห่วงแม่บทกฎหมายอีกจัดการปัญหาของตัวเองก่อนเถอะน่า จากนั้นก็ค่อยมาว่ากัน ดีไหมล่ะ
ฉันสร้างปัญหาให้คนอื่นเพื่อจะมาจัดการปัญหาตัวเองหรอกนะ ต่อให้เรามีปัญหามากมายแค่ไหนก็ไม่ได้หมายความว่าเรามีสิทธิ์ทำผิดกฎหมายนี่จริงไหม พูดแล้วก็นึกขึ้นได้ นายมีใบขับขี่ใช่หรือเปล่าฮะ
มีสิจะดูไหม
ไม่ต้องหรอกเก็บไว้ให้ดีแล้วกัน อย่าทำหายเหมือนที่ทำต่างหูของฉันหาย
เอาไปสิ ต่างหูของเธอ มันตกอยู่เบาะหลังเนี่ย
แล้วทำไมเพิ่งจะมาคืนล่ะ
ก็คือแล้วนี่ไง
ขอบใจ
เอานี่ไป
เปิดท้ายรถหน่อยครับ
เปิดหน่อยเร็ว
ทำไมถึงปล่อยกฤษณาไว้คนเดียวล่ะ
ลูกไม่ได้อยู่คนเดียวนี่นะ คุณพินทูกับคุณบับบลูก็อยู่ด้วย
คุณนี่ไม่รู้อะไรเลย ถ้าลูกลงรถที่มีผู้ชายนั่งไปด้วย ชาวบ้านก็จะคิดยังไงอะฮะ
นี่คุณจะบ้าเหรอไม่รู้จักคุณพินทูกับคุณบับบลูหรือไงไปกันเถอะ ละวีไปกันได้แล้วไปนั่งหน้า
คุณนี่ไม่เคยรู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย คุณปล่อยลูกไว้กับผู้ชายที่ก่อปัญหาการจับคู่ครั้งนี้เยอะแยะ
พ่อเธอบอกให้รอที่นี่
อีกนานไหมกว่าคุณพ่อจะมา
ฉันจะรู้ได้ยังไงเล่า เอ่อ แป๊บเดียว
ฉันไปวัดระหว่างรอได้ไหม
โอเค ไป ไปวัดสิ ไง เห็นสาวแล้วของขึ้นหรือไงเธอมากับฉันนะ จะแซวใครก็ดูซะบ้าง แล้วถ้าฉันบอกว่าฉันเป็นใคร พวกแกก็จะหนาวให้บอกไหมล่ะ ดีไหม
นี่ฟังนะเว้ยไอ้หน้าหล่อแถวนี้น่ะมันถิ่นของข้าใครก็รู้ว่าข้าใหญ่ทั้งนั้นน่ะ
ที่นี่น่ะเป็นวัดพวกบาปหนาจะมาใหญ่แถวนี้ได้ยังไง อย่าอวดเก่งไปหน่อยเลยนะ ไม่งั้นได้รู้แน่ว่าใครใหญ่ ไปซะ ไปได้แล้วไม่งั้นฉันจะตามไป จัดการแกที่บ้านถึงหมู่บ้านแกเลย ต้องให้ไล่บอกทีละคนไหม นี่เธอ ไปไหว้พระซะสิ
ของถวาย
อ่า โอ้ อะ
รับของถวายก็ต้องใช้สองมือสิ
ฮัลโหล คุณลุงวิทยา อ๋อ อ๋อเหรอครับ ครับครับ ครับได้ครับได้ครับครับได้ ลุงวิทยาโทรมามีการประท้วงทั่วเมืองเลยตำรวจปิดถนนหมดแล้วอะแล้วก็ เอ่อลุงวิทยากับพี่บับบาลูจะนั่งรถไปเจอเราที่ทางหลวง ท่านบอกให้เรารีบไปเนี่ย นี่ คิดอะไรอยู่ไปเถอะนะ
พินทูพากฤษณาไปสอบที่ปัตตนาแต่ว่า เขาจะกล่อมให้เธอเข้าสอบได้ยังไงกันน่ะ พระเป็นเจ้า หวังว่ากฤษณาจะยอมเข้าสอบนะ ฮัลโหล
ฮัลโหลนี่ระเยสนะครับ
อันนั้นก็อยู่ด้วยครับอาจารย์
สวัสดี
เราอยู่ที่วิทยาลัย เอส เอ็น เมืองปัตตนานะครับอยู่ที่สนามสอบนะครับตอนนี้
พวกเรารีบมากันก่อนจะได้ไม่ฉุกละหุกตอนนี้กำลังทบทวนตำรากันอยู่นะครับ
ดีแล้ว
พวกเราโทรมาขอพรนะครับ
ฉันเอาใจช่วยผู้นายเสมอเลยนะ ขอให้โชคดีกับการสอบครั้งนี้แล้วก็กับการสัมภาษณ์ด้วย ขอให้ได้เป็นข้าราชการใจซื่อมือสะอาดนะ
สวัสดีครับ
สวัสดี พระเป็นเจ้าหวังว่ากฤษณาจะเชื่อฟังพินทูแล้วก็เข้าสอบด้วยเถอะ
จะไปเจอพ่อที่ไหนอะ
เจอพ่อที่ไหนเหรอ ที่ไหนเจอพ่อฮะ เดี๋ยวก็รู้นะ นะ
ทำไมอยู่ดีๆก็ขับเร็วแบบนี้ล่ะ แล้วนี่ถนนไปไหนกัน นี่มาถูกทางใช่หรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เรามาถูกทางแน่นอน
หนูรำคาญพี่พิงกี้จริงๆเลย พูดถึงแต่ปัตตนาอยู่นั่นแหละ อย่างกับว่าได้ไปอเมริกาอย่างนั้นน่ะ แล้วคุณอาก็โผล่มาตอนที่เราเตรียมงานเสร็จแล้ว ตอนงานเขาคุณแม่หัวหมุนล่วงหน้าตั้งสองวันน่ะ
จันจัน ให้มันน้อยๆหน่อย งานแต่งของกฤษณาเกิดขึ้นได้ก็เพราะคุณอาบิฮารี แกนี่พูดมากตลอด
เอาช่วยเก็บโทรศัพท์ให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวนั่นป้ายเมืองปัตตนานี่นะ แล้วทำไมถึงเลี้ยวมาที่เมืองนี้ล่ะฮะ
เอ่อคือว่า
ทำไมอะฮะทำไมขับมาทางนี้เราจะไปปัตตนากันทำไมอะ นี่คุณพินทูฟังอยู่หรือเปล่า คุณจะไปปัตตนาทำไมอะฮะ นี่ตอบมาสิทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ ฉันจะไปบาดายาจอดรถเดี๋ยวนี้นะ
เงียบนะหุบปาก พล่ามพอแล้ว ฉันขับเร็วขนาดนี้ถ้ารถชนอะไรเข้าทั้งเธอและฉันตายหมดแน่
ฉันต้องตายแน่อยู่แล้วล่ะเพราะว่าฉันจะโดดเดี๋ยวนี้
งามหน้า รู้ไหมว่าพวกเธอเนี่ยดูแลบ้านตุนตุนซิงจนงามหน้าใหญ่แล้วนี่นะทำดีเหลือเกิน เด็กในบ้านไม่กลับบ้านกลับช่องแต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหนแล้วจะกลับเมื่อไหร่เยี่ยมมากๆเลยเยี่ยมมาก ไม่รู้หรือว่าฉันมีศัตรูเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด พวกมันจะมาเล่นงานเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะฮะเธอเข้าใจหรือเปล่าฮะแม่พินทู
เราจะให้ฉันผูกพินทูไว้กับผ้านุ่งหรือยังไง ฉันทำไม่ได้หรอกนะ
หุบปาก
คุณพ่อครับ ไม่ต้องห่วงพินทูหรอกครับคือว่า ผมให้น้องไปปัตตนาครับ
ฮะ หมายความว่าพินทูซิงไม่ได้อยู่ประคันปุระอย่างนั้นเหรอ ได้ยินไหม ลูกชายของคุณมาไปเที่ยวปัตตนาโน่นนะ
ไม่ได้ไปเที่ยวนะครับ
ฮะ
ผมให้น้องไปทำธุระเรื่องการสอนให้
อะไรนะ บ้านนี้มันจะอะไรกันนักกันหนาเนาะเฮ้ย
เขาไม่ได้ออกไปเพราะครอบครัวคุณวิทยาสักหน่อย เขาออกไปทำธุระให้พี่ชาย
ไอ้คนพี่เนี่ยมันก็ไม่รู้จักโต มันไม่ได้ใช้น้องไปเรื่องงานอะไรหรอกนะใช่ไหม ฉันว่างานนี้ ฉันคงจะต้องจัดการอะไรสักอย่างกับมันแล้ว ฉันจะต้องรีบหาเมียให้พินทูซิงซะแล้วล่ะ ไม่งั้นมันก็เอาแต่เที่ยวเตรแล้วก็วุ่นวายกับเรื่องชาวบ้านเขาไปเรื่อยแบบเนี้ยฉันบอกมันแล้วมาทำงานกับพ่อเถอะ มันก็เอาแต่ตอบว่า อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเหรอแล้วเมื่อไหร่จะมาถึงล่ะ
สวัสดีครับคุณพ่อ
กฤษณาน่าจะไปถึงสนามสอบเรียบร้อยแล้วตอนนี้
แม่ แล้วกฤษณาล่ะ
อะไรนะ เธอยังมาไม่ถึงเหรอ อะไร คุณบอกว่าลูกจะตรงมาที่นี่เลยนี่ลูกน่าจะมาถึงก่อนเราสิ
พ่อคะ แม่พูดอะไร กฤษณาไปไหน
เออเดี๋ยวก็มานะ เฮ้ยที่จริงก็น่าจะมาถึงแล้วนะเนี่ยเออเออนี่พวกลูกๆยกของเข้าไปก่อนดีกว่านะเดี๋ยวพ่อจะโทรถามดูก็แล้วกัน
คุณนี่เหลือเกินเลยโทรไปสิ มัวมองอะไรอยู่